ครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นหัวข้อการ เติมเงินเข้าสู่ระบบนะครับ เพื่อที่จะต้องการใช้งานจริงนะครับ จริงๆ ตัวนี้ที่พี่ๆทดลองใช้มันจะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ไปจนถึง 1 เดือนได้เลยครับ ถ้าพี่ๆทำการเซตโทเค็น LINE แล้วนะครับ ก็ เมื่อครบ 1 เดือนเนี่ยเดี๋ยวจริงๆ ระบบมันจะมีการแจ้งเตือนเพื่อให้พี่ๆเติมเงินเข้าระบบเองนะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ทันเติมก็ได้ หรือว่าแล้วแต่พี่ๆอาจจะ พี่ๆบางคนอาจจะบอกว่า เติมเลยดีกว่าเติม ตอนนี้เลยดีกว่าอะไรเงี้ยคือต้องการถ้าต้องการเติมเงินเลยนะครับ ให้คลิกที่ ขวาด้านขวาไอ้ขวามือด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานที่เหลือตัวนี้ก็คือเป็นเวลาใช้งานของพี่ๆที่ได้วันเวลาได้วันฟรีมานะครับ จะได้คนละ 1 เดือนนะครับ ก็ถ้าต้องการได้เพิ่มจากตรงนี้คือต้องการ เติมเงินเพื่อใช้งาน อันนี้ถ้าสมมติว่า ในกรณีพี่ๆต้องการเติมก่อน จริงๆไม่ต้องรอให้ครบสิ้นเดือนก็ได้นะครับ ก็คือสามารถเติมได้เลย มันก็จะบวกวันเพิ่มให้อีกอย่างตัวนี้มี 30 วัน ถ้าพี่ๆเติมตอนนี้เลย มันก็จะบวกให้อีก 31 วัน อันนี้ก็จะเป็นได้เป็น 2 เดือนประมาณนี้นะครับ ก็วิธีการ เติมเงินเข้าระบบเพื่อใช้งานนะครับ ให้ไปที่ต่ออายุการใช้งานนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ก็ จะเป็นหน้านี้เด้งขึ้นมานะครับ ข้างบนก็จะบอกรายละเอียดการเติมเงินนะครับ ก็จะมีค่าบริการรายเดือนเท่าไหร่ เติมเป็นรายปีเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้คลิกที่คัดลอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปทำการโอนเงินเข้าบัญชีที่พี่คัดลอกไป เสร็จแล้วก็นำสลิปนะครับ มากด เพิ่มที่ปุ่มเพิ่มสลิปนะครับ ที่ปุ่มนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ทำการกดเพิ่มวันใช้งานนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็ที่เหลือก็รอแป๊บหนึ่งระบบมันจะ อนุมัติให้เอง แล้วเสร็จแล้วก็พี่ๆก็จะได้วันใช้งานเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ